สวัสดีครับผม viviance นะครับวันนี้ก็จะมาแบ่งปันการเล่นนะครับไอเทมสวมใส่ status ตัวละครนะครับผมแล้วก็ไอเทมจำเป็นที่จะต้องใช้นะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผมป่ะเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็ในส่วนของมอน6ห้องเอางี้เพื่อนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผม ก็หลังจากเคลียร์6ห้องเสร็จทีนี้เราก็จะมายืนรอห้องบอสเปิดนะครับผม บอสฮีโร่นะครับจะมีสะท้อน5นาทีสำหรับสายกายภาพอยู่ยังไงเราก็ต้องรอนะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวนะครับเรามาดูนะครับผมพอเปิดห้องบอสผมจะเดินออกมานะครับผมข้างล่างนะครับเพื่อมาส่องให้เห็นบอสแล้วก็เริ่มจับเวลา5นาทีอันนี้โปรแกรมจับเวลาแล้วแต่เพื่อนเพื่อจะจับแบบไหนแต่ของผมผมจะใช้โปรแกรม Timing นะครับของเครื่อง Windows อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็มาไล่เก็บเคลียร์มอนรอบๆออกไปนะครับในส่วนของการเคลียร์มอนรอบๆเนี่ยครับผมถ้าเกิดเรา boost damage แรงมากเกินไปนะครับมันจะโดนสะท้อนของ Orc Baby ก็ตายเหมือนกันนะครับผมพยายามลองดู damage ตัวเองสักประมาณ 8,000 ถึง 10,000 นะครับผมก็ 10,000 ก็เสี่ยงตายเหมือนกันโอเคต่อไปไอเทมที่ต้องมีนะครับผม อย่างแรกก็คือกุญแจทองนะครับกุญแจทองตรงนี้ก็คือว่าจะได้จับดันหมึกนะครับผมหรือว่าจะเป็นกล่องในห้อง Orc นี่ก็ได้เหมือนกันนะครับผมจะสุ่มออกมานะครับหรือบอส ฮีโร่ก็ได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าจะสุ่มนะครับโอกาส drop ดีกว่าต่อมาครับผมเป็นกุญแจเงินนะครับกุญแจเงินนี้ก็คือได้จากมอน raid ทั่วไปจะเป็น raid น้ำหรือว่า raid Orc ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าปกติแล้วผมก็จะมาหาจาก raid Orc นี่แหละครับจะเตรียมไว้เพราะว่าผมไม่อยากเสียเวลาในการที่เราจะต้องเดินไปไล่เก็บมอนแล้วค่อยๆมาเปิดใหม่นะครับผมต่อมานะครับผมขอแนะนำเป็นอาวุธก่อนเรื่องอาวุธเนี่ย จริงๆแล้วจะใส่อะไรก็ได้นะครับขอให้มีสักแมงแดงสักทิ้งไว้สักใบหนึ่งนะครับผมแต่ผมเลือกเป็น DG เพราะว่าอันนี้ก็คือผมมีดาบแค่เล่มเดียวนะครับมี DG นะครับเป็นใช้เป็น1แมงกับ1คาราเมลนะครับเพราะว่าเอาไว้ลงบอสหนอนด้วยนะครับผมเอาไว้ดันหนอนอย่างเดียวนะครับ ต่อไปก็เป็น อาวุธนะครับผมขวานอันนี้ผมจะใช้เป็นขวานสำหรับฆ่าบอสนะครับก็คุณสมบัตินะครับผมที่ขึ้นบนหน้าจอเลยนะครับผมก็คือจะเป็นตีมอนนะครับผมดัน rate แรงขึ้นนะครับผมบวก7กี่เปอร์เซ็นต์นะครับบวก7ก็เพิ่มอีก 10% บวก9เพิ่มอีก 20% นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็คือคุณสมบัตินะครับผม พลังโจมตีเนี่ยมันจะเยอะมากนะครับผมมันก็เลยมันจะดีสำหรับผมผมคิดว่ามันทำให้เราปิดมอนไวแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าอาวุธไม่มีวันถูกทำลายนะครับผม ครับผมแต่ว่า attack speed ที่เราจะใช้เวลาตีบอสมันก็จะช้าลงใช่ไหมโอเคเรามีไอเทมนะครับผม ก็คือจะเป็นไอเทมที่กดใช้ก็คือจะเป็นใบอะดรีนาลีนนะครับก็เพิ่ม boost attack speed ขึ้นมานะครับจะได้จบมอนไวขึ้นนะครับผมต่อไปก็คือจะเป็นเสื้อ อย่างของผมผมเลือกใช้เป็น เสื้อกุ้งแดงนะครับผม เป็นเสื้อกอบบินกุ้งแดงนะครับอันนี้ผมก็ออฟไปงั้นแหละครับมันไม่จำเป็นหรอกเพราะไงก็ไม่ได้ใช้ตีตอนที่มัน AG up อยู่ดีนะครับ แล้วก็เป็นเสื้อไฟนะครับผมใส่เป็นเสื้อวานะครับผมเพราะว่าจะได้ไม่ต้องถูกทำลายนะครับผมคือเราจะใส่ล่อไปก่อนแล้วพอครบ5นาทีเนี่ยเราค่อยสลับ ที่จะใช้เป็นกุ้งแดงนะครับ โอเคต่อไปเป็นของในตัวนะครับของในตัวนะครับ กับ status โอเคอันมาดูที่ของในตัวก่อนของในตัวตรงนี้คือเซตโปรทั่วไป ปักฟอก คือต้องการคือ 0.1 จะใส่เป็นตาเทพหรืออะไรก็ได้แล้วแต่ท่านนะครับผมแต่ว่าของผมผมจะ คือใช้งบที่ประหยัดนะครับผมแล้วก็จะใช้เป็นปีกลุงอันนี้คือว่าแล้วแต่ท่านแต่ละท่านเลยว่าจะใช้เป็นยังไงของผมใช้เป็นปีกลุงเอาเป็น 33 นะครับผมเพื่อ boost damage อีกอย่างนึงคือเรื่องราคานะครับราคาจะไม่แรงนะครับผมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือ นี่ครับผมเทม AD นะครับผมใช้เป็น AD Hawkeye นะครับผมต้องการ speed ที่สูงที่สุดนะครับแล้วก็ราคาประหยัดที่สุดนะครับส่วน ของเนี่ยครับผมจะเป็น costume อันนี้ผมจะใส่เป็น หัวดูด SP นะครับผมแล้วก็ตากระปากจะเป็น AG แต่ไม่ได้ใส่ VCT นะครับผมแล้วก็เซต Knight ผมจะไม่ใส่เป็นเซตทองทุกอย่างของผมคือประหยัดนะครับของแพงที่สุดน่าจะเป็น ปีกฟิกเนี่ยแหละครับผมโอเคใกล้ถึงเวลาแล้วครับผมทีนี้ stat นะครับผม stat ผมก็เป็นตัวนี้เป็นตัวเก่าตัวแรกๆเลยก็คือว่าก่อนช่วงตัวละครเป็นช่วงกิจ2ปีนะครับผมก็ใช้เป็น คอทองนะครับผมเด็ก99นะครับผม โอเคต่อมาแล้วนี้ผมก็เริ่มจากเคาะด้วยหมัดก่อนเพราะว่าไม่อยากโดน damage จากอาวุธตัวเองนะครับผม ก็คือว่าณตอนนี้นะครับผมกลับเวลาเนี่ยประมาณ5นาทีถูกไหมแต่ว่าผมจะมาเคาะบอสตั้งแต่ช่วงวัน4นาที แล้วพอเคาะเพื่อให้มันกด AG up จะใช้เวลาอีก50วินาทีหลังจากนั้นพอบอส AG up ไปแล้วเราก็คำนวณเวลาว่าใกล้ถึงเวลาแล้วหรือยังหลังจากนั้นผมก็จะเริ่มสลับขวานนะครับ พอสลับขวานมาแล้วในทีนี้ยังใส่เสื้อตัวเดิมอยู่ แต่ว่าผมจะรอให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับแล้วค่อยสลับเป็นกอบบินแล้วก็กดใบอะดรีนาลีนนะครับผมแล้วก็กดใบไฟนะครับผม โอเคแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อีกสำคัญคือผมลืม AB นะครับผม คือบางครั้งเนี่ยเราจบบอส ได้ครั้งเดียวเลย โดยที่ไม่ต้องรอให้บอส AG up รอบที่ 2 เพราะว่าคือที่อยากจะให้จบไวๆไปเลย เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลามานั่งรออีก 50 วินาทีนะครับผม บางทีเสี่ยงตายด้วยเสียโทเค็นอีกนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม